เฮ็ดหยัง
เอา
<laughs> พากันเฮ็ดหยัง ห้องก็ยังบ่ทันได้เก็บเนาะก็สิแบบหกๆแน่
บ่กับบ่ได้แบบก็บ่ได้พกขนาดนั้นได้เลยแบบ
ก็สิหกๆก็แบบ ก็
รักเขามาเบิ่ง
ก็สิบ่ได้มีหยังดอกก็สิประมาณส่ำนี้
แบบ เบิ่งสภาพเพราะว่าห้องนอนอยู่ลาวก็คือแบบไปดูแล้วก็คือขึ้นไปแบบไปหานางก็คือไปหาไปคนเอาอยู่บนนอนพุ่นแหละอยู่อัน <laughs> อยู่บนนอน
เพราะว่า
ห้องอยู่ลาวเป็นจังไดหกขึ้นนี่บ่หรือหกเรียบเลย
ก็บ่ได้หกเลยก็แต่ห้องมันก็กว้างกว่านี้เนาะ
มันสิเป็นทั้งเทิงมันสิแบบมันสิมีสองชั้นเด้ทั้งเทิงสิแบบเจนสิอยู่กับน้องมันก็สิกว้างเพราะว่าสิอยู่สองคน
แม่น แม่น
อยู่ลาวเพราะว่าสามน่ะสิแบบถ้าแบบ เป็นงานเป็นหยังน่ะก็สามก็สิไปเอาเจนอยู่เฮือนแล้วก็สิไปขอแม่ แล้วก็จังไปสินะ
เตรียมกันถ้าแบบเฮ็ดตี้คือบ่ฮู้เด้อแบบนั่นก็สิบ่ได้แต่ง
บ่แม่นแม่เฮายังบ่ได้ฮู้
เอาไว้ เตรียม เรา
ก็แบบ
ก็บ่มีหยังบ่เคยเตรียมก่อนมีแต่แบบไปสวดเอาโลด
ไปชวนอารมณ์ แม่โบ
โอ้โห
คันสิพาเจนไปก็ต้องไปขออนุญาตแม่อยู่ลาว
ไป ขออนุญาตแม่คือว่าสิไปก็หมู่น่ะมีแต่คนก็หาคนเนาะก็สิขี่รถไปเบิดหาคนแล้วก็สิไปขอ
แม่น ก็คือ ตก แม่นไปเบิดหาอะไรกันเวลามาส่งกันยากบ้านบัดเฮือนก็อยู่ไกลไกลไกลแบบซอกหลีกเข้าไปเป็น
ซอกหลี มันเป็นตาย้านหั้นนะทางก็ได้
เป็นซอยเข้าไปเป็นตาย้านก็พากันแห่ไปหลายๆไปขอแม่เพิ่นอะไรกันแบบขึ้นไปส่วน
แม่ อยู่ห้อง
อยู่ อยู่ห้องเพิ่นแหละ
บางเทื่อนะเพื่อนสิเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเวียกยังบ่แล้วหั้นเด้แม่ก็บ่ให้ไปต้องเฮ็ดเวียกแล้วก่อนนะหมู่น่ะแบบมานั่งท่าเขาก็สิเอามึงไปอยู่บ่สินะบ่ได้มีหยังหลายตอนนี้ก็สิเรียนออนไลน์ก็สิมีคอมอยู่ในห้องก็สิมีโน้ตบุ๊กอยู่ในห้องหน่วยหนึ่งเนาะว่าช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์แบบ 100% เลย
เป็นได้เรียนอะไรเรียนรู้เรื่องอยู่
อยู่ ต้องให้เกียรติอาจารย์ห้องอยู่
บ่แม่นเกี่ยวกับอาจารย์เจ้าของหันฟังอาจารย์เข้าใจอยู่
ก็แบบมันก็บ่คือเรียนในห้องเฮาเพราะว่าเรียนออนไลน์มันก็สิแบบ เฮาก็สิบ่เข้าใจปานใดเนาะเอาเว้าตามความจริงซะเฮาก็สิบ่เข้าใจปานใด
บ่แม่นอาจารย์สอนบ่เข้าใจได้ตัวเองบ่เข้าใจเอง
บางเทื่อน่ะแบบว่าแบบมันก็คือบ่คือเฮาเรียนอยู่ในห้องอะเดะอยู่ในห้องเฮาแบบบ่ถ้าเฮาบ่เข้าใจเฮาก็สิถามได้เลยในตอนนั้นหั้นน่ะแต่ว่าอาจารย์ก็เปิดให้ถามอยู่แต่หากแบบ คล้ายๆแบบเรียนออนไลน์บ่ได้เห็นหน้ากันนะเข้าใจบ่มันก็เลยแบบจักสิว่าแนวใดมันก็ได้น้อยหนึง นั่นแหละ ก็สิประมาณนี้บ่ได้มีหยังเพราะว่าเคยเข้ามาเบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งเนาะอยู่
รักเขามาตอนมาอยู่อะ
ตอนบ่อยู่ตอนนั้นไปอยู่หอตอนนั้นบ่ได้มาเฮือนอาทิตย์หนึ่ง มีเวียกมื้อนี้ก็ซ้ำเข้ามา มา
ดีนะยังบ่เฮ็ดอีหยังแบบ สบาย
ห้องก็บ่ได้มีหยังมีแต่เท่านี้แหละหกๆเค้กๆก็
โอเค นี่สองซ้ำอะค่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
อ้าวโหยมันยังนอนทั้งมีดทั้งผ้า นั่นแหละ
เอ๊ะ
เอามันยังอันนี้เค้กบ่
เก็บก่อนนะเค้กวันเก
โอิ
ด
้ เค้กวันเกิดคือวันเกิดนะ10กรกฎาคมเนาะตอนนี้ก็สิสิ้นปี <laughs> ก็สิ
บ่แม่นบ่แม่น
เอ้า
บ่แม่นของเตยของพี่
เอ้า
Mok ของพี่ Mok ของพี่ Mok
เอ้าบ่แม่นบ่
บ่แม่นของเธอเดี๋ยวมีต่างหากเด้อเอออันนี้ของพี่
เอ้า บ่แม่นบ่นี่นะ
Mok เพราะว่า
โอ้ย
เห็นอันมีคนอวยพรวันเกิดล่วงหน้าของพี่
ตายแล้วดีใจ
Mok เนาะเดือนหน้าเนาะ
อ๋อของ
ก็เลยแบบเออเฮาก็สิบ่ให้น้อยหน้าแล้วเฮาก็มีมาคือกัน
บ่แบบว่าสามนะคือแบบสามนะมื้อนี้นะอยากมื้อนี้นะมาสามมีโอกาสมาก็เลยสามได้ก็เลยเอาเค้กมาให้พี่ Mok ว่าซั่นโอ้ยดีใจเบิดว่าของตัวเอง
อืม แม่น เนี่ย บ่เพราะว่า
อันนี้เค้กเป็นเค้กของพี่ Mok
เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิได้มาอีกหรือบ่เดือนหน้าก็เลยแบบเออเตรียมมาเลยซะแบบ
อืม
ได้มาแหละก็เลยเตรียมมาเพื่อ
อืมแต่ของเสี่ยวมีอยู่บ่แหละ
มาเฮ็ด มีบ่วะอ๋อมีอยู่มีอยู่
ถามด้วยความแน่ใจมีอยู่บ่
มีแต่เป็นของวันเกิดอะไรเออ
อ๋ออันนี้ของพี่ Mok
ของพี่จริงๆเหรอ
แม่นก็เพราะว่าอันเดือนหน้าบ่ฮู้ว่าสิได้มาหรือบ่ก็เลยแบบ บ่ให้น้อยหน้าเขาอันเห็นเขาอวยพรวัน
อ๋อ
ซื้อมาจากไหนเซเว่น
เกิดล่วงหน้าก็ เฮ็ดเอง
โห บ่ว่าบ่ว่า
เฮ็ดเอง เพราะว่ามื้อนั้นอัน มื้อนั้นก็เลยแบบฮู้ว่าสิมาก็เลยต้องตื่นก่อนเพื่อมาตีเค้กไว้แล้วก็เฮ็ดงานแล้วค่ำมาตื่นมาแล้วก็ถือมา
อืม
เพิ่งตีมื้อวานสดๆเลย
เฮ็ดเองแม่นบ่
เฮ็ดเอง
อืมเพราะว่าซ้ำนะอยู่ในห้าง
กินได้กินได้ใช่ไหม
เออ
โอ้
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เป็นอะไรเจนเคยกินตลอด
เคยกินเพราะว่าซ้ำนะอยู่ในห้างเค้กเนาะห้างเบเกอรี่แบบเฮ็ดพวกเบเกอรี่แม่นบ่หรือ
ร้านบิงซูแต่ว่าอันมันก็สิมีเค้กมานำเฮาก็แล้วก็เคยแบบมักเฮ็ดขนมอยู่แล้วมักสิเบิ่งใน
อ๋อ อ๋อ
YouTube อิหยังแล้วก็มักเฮ็ดให้กินแล้วเฮ็ดให้เอื้อยเฮ็ดให้แบบคนใกล้ๆลองชิมเบิ่งว่าเป็นแนวใดเขาก็สิบอกว่าเออแซ่บบ่แซ่บเฮาก็สิมาปรับสูตรเอาเองอีกหั้นนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่อันนี้นะคือของพี่ Mok
เออ
บ่แม่นของตัวเอง
ผิดหวังอะแต่ว่า
อ๋อ เหมือน
ไปเตรียมของนี่ถือของมาเตรียมของ
อันนี้เอามาอย่างไรนะเอามาอย่าง
มาปาดเค้ก
โอ้
บ่เห็น
มีดปาดเก่งอ๋อเอาไปแล้วสิให้ไปหาให้ใหม่ไปแล้วสิไปหาให้ใหม่
มันบ่เห็นเนาะไปหาเบิ่งในครัวกับแบบเออเฮ็ด
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจโอเคโอเคโอเค
TikTok
นี่ได้มาแล้ว นี่ อันนี้จาน
โอ้มีเทียนพร้อมบัดนี้
นี่อันนี้เออมันจังสมศักดิ์ศรีนี่เออ
โอ้ว่าอยู่ อยู่ อ่ะใส่
อันนี้เทียน
เออเฮาก็สิมาสอนให้เจนแต่งหน้าเค้กเล็กน้อยเพราะว่า
อ๋อต้องมาแต่งเองแมันบอก
แม่น มันก็ตะกี้ก็อยากได้หลายชนิดอยู่ผลไม้ก็แบบมันมีมาหาอันมันได้แต่สตรอเบอรี่มาเนาะอ่ะ
สตรอเบอรี่นี่
เฮาก็สิมาให้เจนแต่งเองเลยแบบแต่งเพื่ออวยพรวันเกิด
อ๋อ โอ้ เค้กนะมันสิงามมันสิมาขี้ลายตอนแต่งนี่แหละ
เพื่อ
แล้วแบบส่วนใหญ่ก็คือแบบตอนนี้ก็คือทยอยมาแล้วของขวัญหนูก็เลยอ่ะหนูเป็นหลานแท้ๆนะต้องแบบไม่ควรน้องกลัวน้อยหน้า เธอก็โอ้ยห้องบ่จบ
Happy birthday to you
Birthday to you นี
โห
่
ของขวัญบ่นี่
แม่นสั่งมาตั้งแต่มื้อวันเกิดพู้นแหละได้มาก่อนอีกแต่แบบ
ขอบใจละลายเด้อ ขอบใจละลาย
เอ้ยย้อนหลังย้อนหลัง
มีการ์ดมาให้พร้อม
อ่ะเขียนว่าจังใดล่ะเขียนเป็นภาษาลาวภาษาไทยขออ่านดูเด้
นี่ เป็นภาษาไทย
อุ้ยเขียนภาษาไทยเขียนได้ว่าสาม
อันนี้แบบ
จาก
สั่งห้านเขาอันบอกว่าอันให้ห้านเขียนอันการ์ดให้ได้บ่เขาบอกว่าได้ก็เลยแบบเออให้เขาเขียนให้เลยเออ <laughs> นกแก้วอีกเออ
ขอบใจหลายๆเด้อตั้งใจแฮงอะไร
ปกติสามเขียนภาษาไทยได้ปะคะ
ก็เขียนได้แต่ว่าแบบเฮาอันให้ห้านเขาเฮาสั่งของกับเขาเลยเขาก็เลยขอให้เขาเขียนมาให้เลย
ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะ ขอให้สุขสมหวังในสิ่งที่อยากได้ สุขสันต์วันเกิดนะ นี่ ขอบใจหลายๆเด้อ ย้อนหลัง มาเปิด <laughs> เดี๋ยว
แบบ
แทนแทนแทนเฮาสิมาฮู้นำกันเนาะวันนี้นี่มีหยัง โบกะงาม เปิดทางใดล่ะบัดนี้ เปิดทางใด
โอ้โหคือการยังบ่ทันเคยบ่ทันเปิดเลยสั่งมากับแบบป้าไว้อยู่ห้องหั่นแหละ
อ่ะเก็บไว้ก่อน
บ่ได้นี่เลย
เปิดจังไดปะ <laughs> เอา คือได้ปลากระป๋องได้ปะนี่ แกะโอเว่น
เอา
อ๋อ นี่บอก
อ๋อ
เขาจะติดไว้บ่บ่แม่น
บ่บ่บ่ เออ
อ๋อ อ๋อ โอ้โหก็เดี๋ยวว่าผูกไปได้ ตื่นเจ้าของ โอ้ย <laughs> นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เป็นรูปเจนพร้อม
มื้อน่ะขอรูปเพิ่นเพิ่นก็แบบ เออบอกว่าเจนขอรูปแหน่
บ่ได้ค่อยมีรูปงามดอกแต่หักเนาะก็สิ ไม่งามมันนี่ค่ะกะเลย นี่ นี่ เป็นรูปของเจนเนาะอันนี้นะ แต่นี่มันยังอันนี้นะ อุ้ยอันนี้ก็เป็นรูป แป๊บนึงเด้อ อุ้ย
ดีใจบีไป <laughs> โอ้ยเข้าใจได้อะไร
อุ้ยขอบใจเด้อได้อันนี้มา <laughs> ได้อันนี้มาหมากลินให้อันนี้แต่ยังน้อยนะ
บีบป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ ซื้อถีบใหม่มาบ่ดีใจยังดีใจได้อัน
เออ
<laughs> อันนี้
ตอนยังน้อยเนาะ
เออ
มักบีบอันนี้ลิ้น เป็นยังอ๋อเป็นรูป
อันนี้เป็นโฮปอันใหญ่
อ่า แกะเลยเนาะ
เออคิดว่า
ว้าว สวยมากพี่มอก ปลื้มมากเลยอ่ะ
มันเป็น
มันน่ารักมากพี่มอก มันน่ารักมากเลย สุดยอด
เออ มาต้องรูปเดี๋ยวอายุสัตว์แล้วก็มีเสือตัวหนึ่งอยู่ในนี้
ขอบใจละลาย
เป็นเสือแขนยาว
นี่เบิ่งงามเป็นตะแพงนะ
เป็นวันที่10แล้วก็เป็นเดือนเป็น
วันที่ 10แล้วก็เป็นเดือนกรกฎาคม Happy Birthday
อันนี้ ปีเกิด
มันเป็นตาแพงมันนะอาจสิแบบว่าได้เป็นของยังแต่มันแบบ ดีใจแฮง
โอ้โหที่สั่งยังบัดนี้มื้อน่ะก็เลยเล่น TikTok อยู่เพื่อเลื่อนไปอ้าวเขาบอกว่าเออสำหรับของขวัญวันเกิดก็เลยเออทางนี้แหละก็คิดแต่เฮิงเลยว่าจักสิเอาหยังให้ก็เลยแบบ
ดีใจดีใจ
นี่แหละก็มีเสือตัวหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> ป่านว่าอยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอก อือหื
เฮ็ดนางมักเสือสีชมพู
อ เออหมากสีชมพู
เสือแขนยาวเวลาอิหยังก็เอาแบบสิมักเป็นสีชมพู
เอ้ยงาม นุ่มๆอุ้ยขอบใจละลายเด้อขอบใจละลาย
อย่าหนบเด้อ
ขอบใจละลายขอบใจละลาย10
<laughs> อย่าหนบเด้อ
กรกฎาคม 2000 เกิด แล้วก็มื้อนี้ก็ดีใจหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้เปิดกล่องของขวัญแล้วก็มา อวยพรวันเกิดให้ อามอก มื้อนี้ก็สามก็มาอวยพรพร้อมเพราะว่าสามเอาเค้กมาให้เค้กกะกินไปหลายเติบแล้วเนาะก็สิเบิดแล้วตอนนี้เค้กก็แซ่บแฮงเนาะแล้วก็สำหรับ EP นี้เนาะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปช่องหยังสามช่องหยังให้เขาเจ้ากดซับ
ส่อง Mok Warunphat
นี่ มอกวรันอย่าลืมกดติดตามช่อง Mok Warunphat เนี่ยเด้อแล้วก็อย่าลืมว่าติดตามว่าเจนสิเฮ็ดคลิป EP ต่อไปเจนสิเฮ็ดคลิปหยังออกมาเนาะก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะเจนกับซามก็ขอลาไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ยังบ่ได้กดไลค์กับกด Subscribe ได้
อ๋อกดไลค์กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นำเด้อให้ช่อง Mok Warunphat กามื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะสบายดี